พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรณีเกิดเหตุบุคคลใช้อาวุธมีดทำร้ายคนในห้างสรรพสินค้าในนครซิดนีย์เครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2567 พณท่านพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงแคนเบราข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกใจหายและสะเทือนใจอย่างยิ่งเมื่อได้ทราบว่าเกิดเหตุทำร้ายผู้คนอย่างโหดร้ายที่ห้างสรรพสินค้าเวสต์ฟิลด์บอนไดจังชั่นในนครซิดนีย์ทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บทั้งนี้เหตุการณ์ร้ายแรงดังกล่าวคลี่คลายลงได้ด้วยปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่และหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินที่มีส่วนสำคัญในการยับยั้งและควบคุมสถานการณ์นี้ได้อย่างรวดเร็วทันท่วงทีในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านและประชาชนชาวออสเตรเลียโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบกับความสูญเสียอันน่าเศร้าอย่างที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำกลางนครปฐมจังหวัดนครปฐม เวลา 13:29 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนจำกลางนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่คณะผู้บริหารและผู้มีอุปการะคุณสนับสนุนการดำเนินงานห้องสมุดพร้อมปัญญาพร้อมทอดพระเนตรการแสดงชุดระบำไดโนเสาร์และลำตัด จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายห้องสมุดพร้อมปัญญาซึ่งเป็นห้องสมุดลำดับที่ 31 พร้อมทอดพระเนตรการดำเนินงานห้องสมุดพร้อมปัญญาเรือนจำกลางนครปฐมซึ่งเป็นโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้และพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังตลอดจนเจ้าหน้าที่ในเรือนจำทั่วประเทศได้รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้และรักการอ่านทำให้ผู้ต้องขังเกิดความคิดและปัญญาที่ดีนอกจากเป็นการพัฒนาคนที่มีคุณภาพกลับคืนสู่สังคมแล้วยังมีมูลน่าเชื่อว่าผู้ที่มีการศึกษาสูงจะช่วยลดการกระทำความผิดลงได้และไม่กระทำผิดซ้ำโดยมีสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์เข้ามาสนับสนุนการดำเนินงาน สำหรับห้องสมุดแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบห้องสมุดเชิงสร้างสรรค์หรือ Creative Library เป็นการออกแบบแนวคิดห้องสมุดเชิงสร้างสรรค์โดยผู้ต้องขังร่วมกันพัฒนาและออกแบบห้องสมุดตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์ของห้องสมุดเช่นชั้นหนังสือที่แสดงหนังสือโต๊ะเก้าอี้โดยการฉลุลายการเชื่อมเหล็กการวาดภาพผ่านลายเส้นภายในห้องสมุดประกอบด้วยมุมความรู้ต่างๆเช่นมุมซ่อมหนังสือด้วยการเย็บกี่มุมมสทมุมหนังสือทั่วไปมุมหนังสือพระราชนิพนธ์มุมเฉลิมพระเกียรติและห้องอ่านหนังสือเสียงซึ่งพบว่านิตยสารและวารสาร National Geographic และ The Secret มียอดการยืมสูงสุดโอกาสนี้พระครูปลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมถวายของที่ระลึกและพระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้แทนผู้ต้องขังชายหญิง จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมและนิทรรศการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของเรือนจำกลางนครปฐมมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนเข้ามาร่วมสนับสนุนภารกิจด้านการพัฒนาพฤตินิสัยการฝึกทักษะอาชีพที่มีความหลากหลายเช่นการสาธิตการออกแบบลายผ้าการตัดเย็บการทอผ้าแบบครบวงจรการสาธิตการทำอาหารไทยและกระทงจากผ้าประดิษฐ์โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเข้ามาช่วยการสอนการออกแบบวาดลวดลายกระทงเช่นลายรังแตนและลายเล็บมือนางการสาธิตการทำเบเกอรี่และอาหารนานาชาติประกอบด้วยการสอนทำคุกกี้โดยโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสูตรเบเกอรี่โดยเรือนจำกลางนครปฐมและ food stylist สุทธิพงศ์สุริยะหรือว่าอาจารย์ขาบจากพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยเชฟแบรดที่มาช่วยสอนการทำเบเกอรี่การออกแบบอาหารต่างๆให้ดูทันสมัยผลงานการฝึกอาชีพเปเปอร์มาเช่ด้วยการนำกระดาษเหลือใช้มาปั้นเป็นตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆนอกจากนี้มีผลงานการเรียนรู้การฝึกวิชาชีพช่างเชื่อมจากวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมการสาธิตการฝึกอบรมและทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือมีผู้ต้องขังเข้าอบรม 496 คนนิทรรศการฝึกวิชาชีพช่างไม้และการแกะสลักนิทรรศการฝึกอาชีพศิลปะบำบัดด้วยการวาดภาพผลงานการฝึกอาชีพและการถักเชือกมาคราเม่ซึ่งเป็นการถักจากเชือกในรูปแบบต่างๆเช่นกระเป๋าตุ๊กตาผ้าคลุมโต๊ะการถักโครเชต์ตุ๊กตาซึ่งมีผู้ต้องขังที่มีพื้นฐานการถักโครเชต์มาก่อนจากนั้นมาแกะแบบแล้วถักเป็นตุ๊กตารูปแบบต่างๆตามจินตนาการผลงานจากการฝึกอาชีพด้านการเพาะพันธุ์ปลาสวยงามและการประดิษฐ์หินเทียมจากเศษวัสดุเหลือใช้นิทรรศการฝึกวิชาชีพศิลปะบำบัดด้วยการปั้นพระการออกแบบทรงผมชายและหญิงสำหรับผลงานของผู้ต้องขังจะนำไปจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้ต้องขังนำไปใช้เป็นทุนสะสมหลังพ้นโทษซึ่งผู้ต้องขังมีโอกาสเรียนรู้วิชาชีพผ่านระบบออนไลน์เมื่อเรียนจบสามารถรับวุฒิบัตรวิชาชีพจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผ่านระบบออนไลน์ทางนี้เรือนจำกลางนครปฐมมีอำนาจการควบคุมผู้ต้องขังที่กำหนดโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึงตลอดชีวิตปัจจุบันมีผู้ต้องขังอยู่ในความควบคุมจำนวน 4,015 คนแบ่งเป็นผู้ต้องขังชายจำนวน 3,610 คนและผู้ต้องขังหญิงจำนวน 405 คน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา 7:16 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะให้แก่สุนัขเพศเมียสายพันธุ์ชิวาวาอายุ 8 ปีและผ่าตัดสิ่งแปลกปลอมในลำไส้ให้แก่สุนัขเพศผู้สายพันธุ์บางแก้วอายุ 10 ปีสำหรับโรคนิ่วเกิดจากการสะสมของตะกอนแร่ธาตุจนเกิดเป็นก้อนนิ่วในทางเดินปัสสาวะสามารถเกิดได้ตลอดทางเดินปัสสาวะตั้งแต่บริเวณไตท่อไตกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะซึ่งมีหลายชนิดโดยเกิดได้จากหลายสาเหตุร่วมกันทั้งปัจจัยจากอายุเพศพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงชนิดของอาหารและน้ำการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนได้สนับสนุนสัตวแพทย์และบุคลากรเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสนองพระดำริโดยทรงห่วงใยในสุขภาพคนและสัตว์โดยเฉพาะการป้องกันการแพร่ระบาดและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยภายในปี 2573 เพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับส่วนรวมตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health นับตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาได้เสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ทั่วทุกภูมิภาคอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นภารกิจหลักที่มีพระปณิธานกระตุ้นให้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเห็นความสำคัญของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นภัยอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์รวมถึงการควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลด้วยการทำหมันเป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมอย่างแท้จริง